อัปเดต skin ลิเลียนา
โกลเด้นเติมเกม เติมเกม ROV HOK ถูกคุ้มเติมไม่อั้น พร้อมให้บริการ เติมเกม HOK กับ ROV กับ Golden ครั้งแรกรับโบนัสคุ้มๆไปเลย มีหลายช่องทางให้เลือกเติมได้ทั้งเว็บและก็ไลน์บอกเลยว่าโคตรเร็ว ใช้แค่ UID ในการเติมเท่านั้น พร้อมบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย เติมได้เติมดีเติมทุกเกมตลอด 24 ชั่วโมง ต้อง Golden เติมเกมเท่านั้น และเขายังมีบริการบัตรเติมเกมอีกด้วยนะ
ในที่สุดก็หลุดออกมาแล้วนะคะ เจ้าแม่แห่งการเม็ดเยอะนี่ก็จะเป็นภาพของลิเลียนาก็จะมีลักษณะประมาณนี้เลยค่ะ ผมยาวสวยที่แรกหญิงก็คิดว่าอาญานะที่ไหนได้ไม่ใช่ดูใหม่นะคะ
คือ
เขาบอกว่าเป็นลิเลีย และ skin นี้เป็นระดับ mythical นะ เห็นเขาบอกน่าจะแพงเอาเรื่องก็ต้องมารอดูเอฟเฟกต์กันหวังว่าจะไม่บ้งนะคะ
เรา
ส่วนในตรีมครบรอบ 8 ปีที่เหลือนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของน้องวีรา skin นี้เลยก็ยังไม่เห็นเอฟเฟกต์ส่วน skin ยอนก็เหมือนกันนะคะ skin นี้โคตรหล่อแต่ทว่าเอฟเฟกต์ก็ยังไม่หลุดออกมาเลย และในส่วน 2 skin ที่หลุดออกมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของไอรีที่อยู่ Valor Pass level ที่ 20 แล้วก็มากังก้านะคะอยู่ใน Valor Pass level ที่ 60 แล้วก็น้องจินน่านะคะอยู่ใน Valor Pass level ที่ 1 ในส่วนของลิเลียนาเรานะคะ ก็น่าจะคาดว่าเร็วๆนี้แหละจะมา แต่ทว่าเอฟเฟกต์น่าจะเปิดตัวทีหลังเพื่อนนะคะ เหมือนเวเรสเพราะว่าเป็น skin ระดับสูงนะคะ ก็น่าจะแพงเอาเรื่องอยู่หญิงว่า แล้วทุกคนล่ะคิดเห็นกันยังไงชอบบ้างไหมก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ